วันนี้เรามีเรื่องดีๆมาพูดกันนะครับ คือเรื่องของถุงยางอนามัย เนื่องจากที่ผ่านๆมานะครับ บางครั้งเนี่ยเรามองว่าถุงยางอนามัยเนี่ยคือส่วนที่ป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์ถูกไหมครับ แล้วก็ป้องกันการตั้งครรภ์แต่บางครั้งเนี่ยบางคนรู้สึกว่าถุงยางเป็นสิ่งที่ขัดขวางความสุขจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ
Yes.
บางท่านถึงไม่ค่อยใส่ถุงยางอนามัย มีการวิจัยกันทางการแพทย์เลยนะครับว่าบางทีหลายๆท่านไม่ชอบใส่แม้กระทั่งอย่างวัยรุ่นนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นคู่แต่งงานที่เราอยู่ด้วยกันมาอยู่แล้วเนี่ยคงไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเป็นคู่คู่นอนอะไรง่ายๆนะครับ อาจจะแบบว่า one night stand หรือว่าเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็รณรงค์ว่าควรสวมถุงยางอนามัยนะครับ แต่ทัศนคติอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าถุงยางคือส่วนที่ทำให้เราขาดความสุข ถ้าเราปรับเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะครับ เห็นความหลากหลายของถุงยางอนามัย แล้วรู้สึกว่าเราเล่นกับมัน ให้รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะถุงยางอนามัยเป็นส่วนหนึ่งของเพศสัมพันธ์ วันนี้เลือกแบบนี้
Okay.
วันนี้เลือกแบบนั้น เลือกให้มันสนุกสนาน เราจะรู้สึกว่าอยากใช้ถุงยางอนามัย ตรงนี้เป็นส่วนที่รายการของเราเนี่ยนำถุงยางอนามัยเนี่ยมาให้ดู ซึ่งก็คัดเลือกมาหลายหลายกล่องเลยนะครับ ก็เน้นว่าทางเราเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับทางเจ้าของถุงยางอนามัยนะครับ เพียงแต่ว่าที่เราจะหาซื้อได้นะฮะจากทางร้านสะดวกซื้อมาให้ทุกท่านเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูว่าจริงๆแล้วความหลากหลายเนี่ยนี่คือดูเหมือนหลากหลายแล้ว แต่จริงๆถ้าเกิดเราไปดูระดับของโลกเลยเนี่ยนะฮะจะมีความหลากหลายมากกว่านั้น เช่นขนาดนะครับ ขนาดจริงๆเนี่ยมีตั้งแต่ สี่สิบสอง จนถึง หกสิบเก้า หกสิบเก้า บางท่านเนี่ยอาจจะงงว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้คือใหญ่ขนาดที่เราสามารถใส่ขวดน้ำหรือว่าใส่ร่มได้เลยนะฮะ ซึ่งบ้านเราไม่มี บ้านเราเนี่ยก็มีขนาด สี่สิบสี่ ใหญ่สุดคือ ห้าสิบหก นะครับ อันนี้คือขนาด ห้าสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับของบ้านเรา วัสดุนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ลาเท็กซ์คอนดอมก็คือถุงยางจากน้ำยางธรรมชาติ ปัจจุบันเนี่ยก็จะนิยมใช้กันมากนะครับ คือลาเท็กซ์คอนดอม ถ้าสมัยก่อนจะมีอันนึงเขาเรียกว่าเป็น lambskin condom ทำจากลำไส้ของแกะ แต่ปัจจุบันก็ไม่นิยมใช้แล้ว นี่คือเป็นประวัติศาสตร์ดั้งเดิมของถุงยางอนามัยนะครับ แต่ปัจจุบันที่เรามีคือลาเท็กซ์คือน้ำยางธรรมชาติ นี้หลายๆท่านก็อาจจะมีการแพ้ยางนะฮะ เช่นใช้แล้วเกิดผื่นบางทีคุณผู้ชายเกิดผื่นเอง หรือเวลาไปสัมผัสทางคุณผู้หญิงเกิดผื่น ถ้าบางท่านแพ้ก็อาจจะเลือกใช้ถุงยางชนิดที่เป็นสารสังเคราะห์ในบ้านเรานะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของโพลียูรีเทนกับโพลีไอโซพรีนนะครับ
Okay.
ซึ่งก็เป็นเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสารสังเคราะห์ สารสังเคราะห์ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาในเรื่องของว่าเมื่อใช้งานแล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะมีเสียงกรอบแกรบจากเสียงของพลาสติกเกิดขึ้น ในปัจจุบันการสังเคราะห์เนี่ยจะค่อนข้างดีมากเลยนะครับ จะทำให้ความรู้สึกคล้ายๆกับน้ำยางธรรมชาติหรือว่าลาเท็กซ์คอนดอมเลย แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของราคาจะสูงกว่านิดหนึ่งนะครับ ถัดมาคือเรื่องความบาง ปัจจุบันเราพบว่าในเรื่องของลาเท็กซ์คอนดอมเนี่ยจะบางไม่มาก ขนาดเฉลี่ยคือประมาณ ศูนย์จุด จุดศูนย์ห้า นะครับ บวกลบ หนึ่งจุดห้า หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ นี่คือขนาดความหนาของ latex condom ที่ทำได้ แต่ว่าอันที่บางมาก ๆ ที่มาโฆษณากันในเรื่องของความบาง อย่างเช่นเรื่องของ ศูนย์จุดศูนย์สาม หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นน้ำยางสังเคราะห์หมดเลยนะครับ ที่ทำให้เกิดความบางเฉียบได้ ซึ่งถามว่าสามารถใช้ได้ไหม ทางเราก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะในปัจจุบันพบว่าหลังจากที่เขาทำการสังเคราะห์มาแล้วเนี่ยทางบริษัทเหล่านี้ก็จะมีการทำการวิจัยก่อนนะครับว่าความทนทานของถุงยางอนามัยเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้นะครับ ถัดมาก็รวมทั้งในเรื่องของการใช้ร่วมกับสารหล่อลื่น
Okay.
ถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช้สารหล่อลื่นเลยนะครับ ก็สามารถใช้ถุงยางได้ทุกรูปแบบนะครับ ถ้าเกิดว่าหญิงกับชายแล้วฝ่ายหญิงมีน้ำหล่อลื่นตามธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่าเออน้ำหล่อลื่นไม่ค่อยมีนะครับ จะเพิ่มสารหล่อลื่น หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักนะครับ จะไม่ค่อยมีน้ำหล่อลื่นอยู่แล้ว ต้องใช้สารหล่อลื่นนั้นนะครับ เราก็จะต้องดูว่าเป็นสารตัวไหน ถ้าเกิดเป็นสารหล่อลื่นชนิดเป็น water based lubricants นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับถุงยางทุกรูปแบบเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น oil base ตรงนี้ห้ามใช้กับถุงยางที่เป็น latex condom เด็ดขาด เพราะอาจทำให้ถุงยางแตกได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสารสังเคราะห์เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกรูปแบบของสารหล่อลื่น ถ้าเป็น silicone base นั้นจะให้ดูข้างขวด silicone base จะมีขึ้นกับยี่ห้อครับ บางยี่ห้อสามารถใช้กับ latex condom ได้ บางยี่ห้อใช้ไม่ได้ อันนี้ดูข้างขวดของ silicone base lubricant นะครับ เรื่องของถุงยางอนามัยยังมีการผลิตให้มีความสดใสหรือว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นนะครับ
Okay.
เช่นเรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นของการปรุงแต่งนะครับ ซึ่งนำมาให้ดู สอง อย่างก็คือเรื่องของช็อกโกแลตนะครับกับสตรอเบอรี่นะครับ ช็อกโกแลตเราจะมาให้ดูลักษณะของสีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลักษณะสีก็จะออกมาเป็นคล้ายๆสีช็อกโกแลตเลยนะครับ สมัยนี้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูของทั้งทั่วโลกเนี่ยมีทุกสีเลยนะครับ มีสีทองเลยนะครับ ถ้าสีทองเนี่ยอาจจะขายดีในประเทศทางฝั่งตะวันออกกลาง คุณผู้ชายที่รู้จักนิยมมาก สังเกตว่าบางทีเห็นรถสีทองเนี่ยนะครับถุงยางอนามัยก็เป็นสีทอง สีดำก็มีนะครับ สีดำเนี่ยจะนิยมใช้ในในในกลุ่มที่มีเพศรถแบบ บี ดี เอส เอ็ม คืออาจจะประมาณชอบโซ่แส้กุญแจมือ เป็นเพศรถที่รู้สึกว่าเรามีความตื่นเต้นเผ็ดร้อนนะครับ ก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่เป็นเพศรถชนิดหนึ่ง หรือว่ารสนิยมชนิดหนึ่ง กลุ่มนี้ก็จะชอบใช้ถุงยางสีดำ อันนี้ถ้าท่านชอบสีออกประมาณช็อกโกแลตนะครับ ถ้าดม ก็จะมีรสช็อกโกแลต กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราเรียกว่าเป็น medical grade ก็คือว่าเป็นเกรดทางการแพทย์นะครับ คือสีและกลิ่นเป็น medical grade นะครับ แปลว่าสามารถกินได้ ไม่ได้ว่ากินถุงยางนะครับ แปลว่าเวลาทำ oral sex เนี่ย เราก็จะโดนสัมผัสของสีกับกลิ่นเนี่ย ก็สามารถเข้าปากเราได้ไม่เป็นไร ถัดมาผมจะโชว์กล่องนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของรสสตรอเบอรี่ ผมให้ดูซิว่าเป็นสีอะไร โอ้ เป็นสีแดงจริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลองดมหน่อยนะครับ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ เห็นว่าเขามีการปรุงแต่งเรื่องของกลิ่น แล้วก็สีเป็นสตรอเบอรี่นะครับ สามารถชิมได้ในเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์ถ้าเกิดเรามีการปรุงแต่งเรื่องของสี เรื่องของกลิ่น เรื่องของรสชาติก็ทำให้เพศสัมพันธ์เราชุ่มชื่นใจขึ้น เราถึงเน้นว่าบางครั้งที่เราเปลี่ยนรูปแบบของเพศสัมพันธ์ไปเรื่อยๆทำให้เกิดความหลากหลายของ pattern ของเซ็กถ้าท่านลองดูรายการของเราไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าบางครั้งบางทีที่เราเบื่อกันเนี่ยเราไม่ค่อยได้เบื่อตัวตนกันเท่าไหร่ แต่เราเบื่อเรื่องของ sex pattern คือเป็น pattern เดิมมาเรื่อยๆ ถ้าเราใช้ถุงยางปรับเปลี่ยน pattern เราก็จะมีความสุขที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็มองว่าถุงยางคือส่วนของความสุขในการมีเพศสัมพันธ์นะครับไม่ได้เป็นส่วนของการขัดขวางความสุขในการมีเพศสัมพันธ์ ทีนี้ความจริงเนี่ยนะครับมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ มีทั้งเรื่องของกล้วยนะครับและอื่นๆอีกมากมาย ฉะนั้นทุกท่านเนี่ยสามารถไปเลือกแล้วก็ลองดูได้นะครับกลิ่นรสพีชก็มีขึ้นกับชอบแบบไหน ถ้าเป็นต่างประเทศหรือว่าที่เราก็มีนะครับอาจจะมีกลิ่นทุเรียนด้วยนะครับลองดู ตอนนี้เรามีคอนดอมกลิ่นทุเรียนด้วยนะครับบางท่านอาจจะชอบ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ต่างๆ รูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ทำเป็นรูปองคชาตธรรมดา หรือมีการโป่งพองในบางที่นะฮะเช่นโป่งพองตรงกลางโป่งพองตรงปลาย ตรงนี้เนี่ยบางทีเขาเตรียมให้เหมาะกับรูปลักษณ์ขององคชาตของแต่ละท่าน แล้วมีทั้งที่มีกระเป๋าด้านบนแล้วก็ไม่มีกระเป๋าแต่ปัจจุบันมักจะมีกระเป๋าอยู่ด้านบนนะครับเพื่อเอาไว้รองรับน้ำอสุจินะครับเมื่อมีการเสร็จภารกิจ นอกจากเรื่องรูปลักษณ์แล้วบางทีอาจจะมีการเสริมบางอย่างด้วยนะครับเช่นเป็นแบบเกลียว เวลาที่มีเพศสัมพันธ์นะครับบางทีมันมีความรู้สึกสัมผัสลมข้างในทำให้เรามีความรู้สึกสัมผัสเกลียวได้ ส่วนใหญ่จะเน้นความรู้สึกสัมผัสของฝ่ายตรงข้ามเรา ก็คือของผู้หญิงนะครับเขาจะรู้สึกสัมผัสเกลียวอันนั้นเกิดขึ้นได้ และที่เรามาให้ดูนะครับก็จะเป็นในรูปของปุ่ม เขียนว่าเป็น max dot นะครับ dot ก็คือมีตุ่มนะครับ อันนี้คงต้องลองสัมผัสก็จะเห็นว่านะครับเนื้อสัมผัสเนี่ยมีความเป็นปุ่มอ๋อชัดเจนนะครับ ถ้าท่านมองเห็นจะเห็นมีตุ่มอยู่ตรงนี้นะครับมากมายเลย ถ้าเกิดเรานับตรงนี้นะครับเป็นร้อยร้อยตุ่มเลยนะครับ ตรงนี้เวลาที่องคชาตแข็งตัวนะครับ ก็จะดันตุ่มเนี่ยให้เป็นผิวสัมผัส หลักๆ ที่เราเน้นเนี่ยเราค่อนข้างเน้นความรู้สึกของคู่เรา ให้เกิดความพึงพอใจของคู่เราว่า โอ้ได้สัมผัสความสากของตุ่มนั้นนะครับก็เป็นความสุขชนิดหนึ่ง และบางครั้งถ้าเกิดเรามีการขยับเขยื้อนนะครับเอาองคชาตเนี่ยไปสัมผัสบริเวณคลิตอริสของผู้หญิง โดยเฉพาะให้โดน G-spot ของผู้หญิงนะครับเราก็จะสัมผัสแล้วก็เข้าคลึงไปเนี่ยตุ่มนี้ก็ช่วยในการสัมผัสบริเวณคลิตอริสผู้หญิงก็มีความรู้สึกที่ดี เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติได้ ที่หมอเคยเจอมาอีกนะครับ นอกจากตุ่มเนี่ยเคยเจอแบบมีขน รวมทั้งเป็นแบบตุ่มเหมือนมุกเลยนะครับเป็นกลมๆก็มีเรียบร้อย ถามว่าดีเพียงพอไหม ปัจจุบันเนี่ยถุงยางอนามัยเขาทำดีมากเลยครับ ผมลองพยายามเอาตุ่มนั้นออก มันไม่หลุดนะครับเขาจะสัมผัสแน่นไปกับตัวถุงยางอนามัย แปลว่าเราสามารถใส่ถุงยางอนามัยแล้วก็มีเพศสัมพันธ์ได้ไม่ต้องกังวลใจกลัวว่าจะมีการแตกหรือฉีกขาด ถ้าเป็นถุงยางที่ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไม่ทำนะครับ เช่นเราเอาสิ่งแปลกปลอมที่เหมือนมุกใส่เข้าไปในถุงยางแล้วก็ใส่ถุงยางครอบเนี่ยบางทีมันอาจจะลื่นหลุดและทำให้ถุงยางแตกได้ จะต้องใช้ถุงยางอนามัยที่เขาทำมาโดยตรงสำหรับตรงนี้นะครับ สีเขียวเนี่ยเรียกว่าเป็น เอ็กโซต้า ครับซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ไม่เรียบเหมือนกันเหมือนรุ่นที่แล้วนะครับแต่เป็นแบบขีดแล้วเรามาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับดูนะครับจะเห็นว่าตรงนี้มีรอยขีดนี่นะครับขีดอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดหมอมือสัมผัสตรงนี้นะครับจะรู้สึกถึงลักษณะนะครับเหมือนเป็นรอนคลื่นอยู่ตรงนี้เลยนะครับเมื่อเราใส่เข้าไปนะครับที่องคชาตเรามีการแข็งตัวเนี่ยเราจะสัมผัสขีดตรงนี้ได้และคู่ของเราก็จะรู้สึกสัมผัสตรงนี้จริงๆแล้วนะครับที่นำมาเนี่ยเป็นแค่บางส่วนนะครับของถุงยางอนามัยนะครับแล้วก็แค่บางยี่ห้อแต่ถ้าเกิดท่านสนใจนะครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้โดยศึกษาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับหรือที่เรานะครับของหมอเองก็มีหลักสูตรนะครับเพศวิทยาคลินิกซึ่งสอนเรื่องเหล่านี้อย่างชัดเจนแล้วก็เรื่องของถุงยางอนามัยอย่างละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เราเตรียมมาให้ดูในวันนี้ก็เป็นถุงยางอนามัย
Okay.
Performa นะครับอันนี้จะเป็นชนิดที่ผสมสารทำให้ชะลอการหลั่งก็เป็นสารยาชาชนิดหนึ่งซึ่งผสมไว้นะครับยาชาจริงๆมันมีหลายรูปแบบครับชนิดที่เขาเลือกมาแล้วเนี่ยเป็นชนิดที่ไม่มีผลต่อตัวถุงยางอนามัยก็คือไม่ทำให้แตกที่เขาใส่มานะครับเขาจะใส่ตัวสารยาชานะครับเข้าไปด้านในเวลาพลิกมาเนี่ยมันจะมีด้านนอกกับในนะครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นด้านในเราจะรู้ลักษณะของการรูดนะครับอันนี้คือด้านนอกถ้าด้านนอกตรงเนี้ยจะไม่มีสารยาชาซึ่งเวลาใส่เข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงจะไม่สัมผัสยาชาเข้าไปก็คือว่าฝ่ายตรงข้ามของเราเนี่ยจะไม่ชาไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องกลัวแต่ด้านในของเราคือในนิ้วหมอเนี่ยจะโดนยาชาอย่างเวลาที่หมอรูดมาเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยคือโดนยาชาแล้วพอสักพักหนึ่งยาชาออกฤทธิ์เนี่ยเราก็จะรู้สึกชาขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะอึดขึ้นเวลามีเพศสัมพันธ์ที่ถามว่าทางการแพทย์แนะนำให้ใช้ได้หรือเปล่าสามารถใช้ได้ครับไม่ได้มีผลเสียอะไรเพราะเขามีการพัฒนามีการวิจัยทั้งห้องปฏิบัติการและวิจัยในคนแล้วด้วยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยยกเว้นถ้าบังเอิญเราแพ้สารชาหรือว่าแพ้ตัวถุงยางเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่แพ้เนี่ยส่วนใหญ่ใช้ได้และโดยเฉพาะผู้ชายที่มีภาวะหลั่งเร็วการใช้ก็ช่วยชะลอการหลั่งได้เพราะนั้นตรงนี้ก็ยังสามารถนำมาใช้ได้นะครับหรือว่าถ้าบางท่านเนี่ยไม่หลั่งเร็วแต่อยากใช้เพื่อให้มีความอึดทนมากขึ้นนะครับก็สามารถใช้ได้เช่นกันตัวนี้แค่ระวังนิดนึงนะครับสมมติกรณีบางท่านไม่หลั่งเร็วการใช้อาจจะทำให้เกิดเสร็จช้าเกินไปก็อาจจะเป็นไปได้หรือในผู้สูงอายุนะครับสิ่งที่ระวังคือบางท่านเนี่ยอาจจะแข็งตัวช้าถ้าผู้สูงอายุใช้แล้วเนี่ยมีมีอาการชาด้วยและแข็งตัวยากด้วยเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยแนะนำนักส่วนใหญ่วัยรุ่นนะครับซึ่งมีภาวะหลั่งเร็วเนี่ยใช้จะดีมากเลยเพราะว่าการแข็งตัวเนี่ยจะแข็งตัวได้เร็วถูกไหมครับถึงแม้จะชาหน่อยๆแต่แข็งตัวเร็วเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรเช่นที่เราจับสัมผัสหน่อยก็จะแข็งตัวแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้นะครับจะเห็นว่าเราได้เห็นถุงยางอนามัยที่หลากหลายทั้งหลากหลายในเรื่องของขนาดความหนาความบางรูปลักษณ์แล้วก็ประโยชน์การใช้สอยรวมทั้งรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกันไปเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เลือกใช้กันนะครับอย่างมีความสุขในการเลือกใช้ถุงยางอนามัยนะครับเพราะเราหนึ่งรณรงค์ว่า
Okay.
ยืดอกพกถุง ใช้ถุงกันเพื่อความปลอดภัย ป้องกันในทางเรื่องของเรื่องโรคทางเพศสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของการตั้งครรภ์อันไม่พึงประสงค์ฉะนั้นก็อยากจะให้ถุงยางอนามัยเนี่ยเป็นส่วนของเพศสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกว่ามีแล้วเรามีความสุขในการมีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช่เป็น barrier หรือว่าเป็นตัวกั้นความสุขขัดขวางความสุขในการมีเพศสัมพันธ์ หวังว่าคงมีความสุขใจนะครับกับรายการของเราในวันนี้ และกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ